ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ที่นี่ภาคอีสานของไทยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ภาคเหนือเนาะ จังหวัดยโสธร แต่บรรยากาศดูสิ ขาวๆนั่นไม่ใช่ควันไฟนะคะ เป็นหมอกนะคะ เป็นหมอกยามเช้าตอนนี้ เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้า เราไปขายของไปขายผักมาแล้วค่ะเรียบร้อย พ่อกำลังจะเอาควายออกจากคอก นู่นกำลังเดินออกมาลิบๆ ส่วนเราไปขายของกลับมาแล้วนะคะ อยู่ไปขายกลับมาแล้ว วันนี้ไปส่งเขาไปตั้งแต่ตีห้าค่ะ ไปส่งมาได้แล้วสามร้อยละ กลับมาพอดีว่ามีออเดอร์ แม่บอกว่าลูกค้าสั่งผักนะคะ ก็เลยจะพาเข้าสวนไปเก็บผักกันค่ะ เดี๋ยวแวะดูตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ค้างบวบงู บวบงูกำลังออกลูก เพิ่งออกค่ะ ยังเก็บได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ปลูกไม่เยอะ ไว้สวยๆหน้าบ้าน จะเข้าสวนหายายกันนะคะ ยายกำลังเก็บผัก ค่ะ แวะมาช่วยตา ตาเรียกค่ะเมื่อกี้ ควายเผือกของเรามันติด เชือกมันติดมันไปตามเพื่อนไม่ได้ ต้องมาปลดเชือกให้เขาก่อน ไปไปตามพ่อไปเลย อย่าวิ่ง วิ่งให้นัง ห่วย วิ่งใหญ่เลยตามพ่อไม่ทัน ค่ะ เดี๋ยวพาแวะชมแปลงสะระแหน่ อันนี้ปลูกเป็น เป็นสวนหย่อมได้ด้วยนะคะ สวนหย่อมได้ด้วย กำลังงาม เก็บขายได้ด้วยนะคะ วันละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง อันนี้เพิ่งขยายนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำคลิปวิธีปลูกวิธีดูแลให้เนาะ เผื่อใครอยากจะปลูกเป็น ปลูกสร้างรายได้ เดี๋ยวเราเข้าสวนผักกัน อันนี้เป็นค้างพลู เป็นพลูทอง อันนี้ใบก็เก็บขายได้นะคะ อันนี้บนนี้จะเป็นฤาษีผสมนะคะ ที่เราตัดกิ่งสดขายให้กับเพื่อนๆ ปลูกไปโดยทั่วไปเลย ไอ้หอบ <laughs> เดินตามควายให้พ่อเมื่อกี้ เดี๋ยวค่ะ อันนี้เราจะเข้าสวนกัน อันนี้เป็นสวนผัก เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ อันนี้แม่เขาเก็บไว้แล้ว นี่เขาเก็บไว้เป็นตะกร้า พอดีเห็นบอกว่าลูกค้าสั่ง อันนี้ดอกฟักทอง อันนี้สิบบาทนะคะ กำเบลอเลย สั่งดอกฟักทองสิบบาท หอม อันนี้ฮะ ชีฝรั่ง เหลือเหลือที่อีสานเอิ้นหอมเป แล้วก็ ฟักทองอ่อน สิบบาทนะคะ นี่ แล้วก็สั่งคะน้าสามสิบกำบักใหญ่เลย ช่วงนี้ผักจะถูกนะคะ ให้แบบคุ้มเกินคุ้มเลยสามสิบบาท สามกำใหญ่ๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะยายเขาสั่ง ดอกดาวเรืองด้วยนะคะ บรรยากาศในสวน หมอก ก่อนหน้านี้นี่แทบจะเดินไม่เห็นถนนเลย หมอกหนามาก ค่ะ เราจะมีรายได้อยู่ ประมาณวันละสามถึงห้าร้อยนะคะ ช่วงนี้เพราะเราเพิ่งเริ่มต้น มีเก็บทุกวัน เช้าก็เอาไปส่งตลาดเช้า เย็นมามีขายรอบเย็นด้วย อันนี้เป็นดง ไอ้ ดอกดาวเรืองนะคะ นี่เป็นเป็นพันธุ์พื้นบ้านแต่ว่ายาย มันสวยมันนั่นก็เก็บขายได้ลูกค้าสั่ง นี่ลูกค้าสั่งสี่สิบบาทดูสิเต็มเลยยายตัดให้เต็มตะกร้าเลยนะคะ พอไหมยาย
พอแล้ว
เออเอาซ้ำนี่ อันนี้อันนี้นี่ดอกดอกมันแก่ยายก็จะทำอย่างนี้
อืม
โรยไว้ด้วย
อืมเกิด
นี่เห็นไหม เม็ดน้อยๆต้นเบี้ยเล็กๆกำลังขึ้นเราก็จะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะจะไม่เอ่อไอตัวนี้นอกจากปลูกให้สวยงามเราตัดขายมีรายได้แล้วก็ เอ่อช่วยเรียกแมลงด้วยนะคะ แมลงตัวดีมา มาตอม มาเยอะๆเข้าสวนเราเขาก็จะช่วยผสมเกสรพวกพืชผักของเราด้วยนะคะ เป็นผลพลอยได้ เราเลยปลูกไว้ทั่วไปหมดเลย ดูสิเมฆหมอก อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อย หาเรื่องอะไรดีๆมา นำเสนออีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ